สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะครับก็จะมีข่าวเกี่ยวกับน้องลิซ่าเยอะแยะมากมายก่ายกองมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะจ๊ะว่าแต่จะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนอกจาก สอง ประเด็นหน้าคลิปหน้าปกกันแล้วนั้น มาฟังกันเลยนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปพูดถึง สอง ประเด็นที่หน้าปกนะครับเรามายินดีกับน้องลิซ่าก่อนที่ปัจจุบันนี้น้องลิซ่าของเรานั้นก็มีการยึดครองประเทศจีนในแพลตฟอร์มเว่ยป๋อกันอีกครั้งหนึ่งแล้วจ้า ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อวานน้องลิซ่าของเราก็ขึ้นที่หนึ่งไปแล้วแหละ แต่มันลากยาวมาถึงวันนี้ แอดก็ต้องมาพูดต่อสิจ้าว่าขึ้นอันดับหนึ่งในเว่ยป๋ออีกครั้ง หลังจากการประกาศสัญญากิจกรรมกลุ่มของ blackpink นะครับโดย วาย จี เมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งต้องบอกว่าอิทธิพลอันทรงพลังนี้เนี่ยไม่มีใครเทียบได้เมื่อเปรียบเทียบกับข่าวลือปลอมของ Crazy Horse Paris เกี่ยวกับน้องลิซ่านั่นเองจ้าเออซึ่งต้องบอกว่ารอบนี้มีคนดีใจอีกคนหนึ่งที่ออกมาโพสต์ ไอ จี Story แบบทันด่วนกันเลยนะ นั่นก็คือพี่จีซูของเรานะครับเอาภาพเดบิวต์เนี่ยมาโพสต์อีกครั้งนึงแล้วก็แอดไปที่ Blackpink Official กันด้วยนะจ๊ะก็อ่ะยินดีกันไปเพราะว่าข่าวนี้อาจจะเป็นข่าวที่แบบไม่ดีสำหรับบางคน หรือเป็นข่าวดีสำหรับใครหลายคนก็ได้แต่ส่วนตัวของแอดนะครับก็เคารพการตัดสินใจของน้องลิซ่ามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นน้องลิซ่าเลือกอยู่ที่ไหนแอดก็เลือกอยู่ที่นั่นแต่เนี้ยมันเป็นสัญญาแบบกลุ่มไม่ใช่แบบเดี่ยวเพราะฉะนั้นมีงานเดี่ยวอะไรน้องลิซ่าก็ยังรับได้มันก็เลยเป็นข่าวดีที่มีอิสระในการรับงานยังไงก็ได้ แต่ก็งานวงก็ยังมีอยู่ประมาณ หก เดือนต่อปีนั่นเองนะจ๊ะอ่ะส่วนอันต่อมานะครับไม่พูดถึงไม่ได้เพราะตอนนี้ power ของน้องลิซ่านั้นรุนแรงไปขนาดที่ว่าใส่เสื้อตัวหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็มีคลิปของพี่อินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งที่เขาน่าจะชื่อพี่มิวหรืออะไรนี่แหละแอดก็ไม่ได้รู้จักขนาดนั้นนะเนาะแต่ว่าดูจาก acting reaction ของเขาแล้วนั้นแอดขำไม่ไหวนะจ๊ะเดี๋ยวไปฟังเขาพูดกันนิดนึงว่าเขาตัดพ้อเรื่องอะไรถึงน้องลิซ่านะจ๊ะอ๋อ
แล้วก็อีกคนนึงก็คือน้องลิซ่า ตัวที่น้องลิซ่าใส่อยู่บนเครื่องครับ
เท่าไหร่คะตอนนี้ตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่แปดหมื่นเก้า
กูว่าน้องลิซ่านะน้องลิซ่าใส่อะไรมันก็แพงหมดเลยอ่ะลูกจากปกติเท่าไหร่ตัวนี้
ตอนนี้อยู่ที่ตอนแรกขายหกหมื่นเก้า
น้องลิซ่าไคลี่เจนเนอร์นะ อย่าโพสรูปเยอะ ไม่ต้องโพสมันแพงนะขอร้อง อยากใส่อ่ะแต่แบบหูแปดหมื่นเก้าอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่ทางร้านขึ้นนะครับทางช็อปขึ้นเอง
มันขึ้นทางช็อปขึ้นเอง
ก็อย่างที่เพื่อนๆได้ยินไปในคลิปเลยนะจ๊ะว่าตอนนี้น้องลิซ่าของเราแค่ใส่เสื้ออะไรไม่ได้ถ่ายรูปก็ไม่ได้นะจ๊ะ ลง ไอ จี แค่เว็บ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 คนถ่ายผ่านไปผ่านมา ราคาเสื้อนั้นก็ขึ้นไปถึง แปดหมื่นเก้าพัน จาก หกหมื่นเก้าพัน นะจ๊ะ มีการไหว้ขอน้องลิซ่ากับไคลี่เจนเนอร์สองคนนี้ว่าอย่าถ่ายรูปบ่อยเกี่ยวกับเสื้อผ้าไม่นั้นราคาจะขึ้นกันไปทั้งหมดนะ <laughs> เพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็เป็นเจ้าแม่ด้านแฟชั่นทั้งคู่นะจ๊ะเอออะไรอย่างงี้ ส่วนถ้าเกิดพูดถึงด้านแฟชั่นเนี่ยต่อมาที่แบรนด์ Bulgari กันสักหน่อยนะ เพราะว่าล่าสุดนะจ๊ะบริษัทเอเจนซี่แฟชั่นชื่อดังที่ชื่อว่า Lefty and Carla Autos เนี่ยเขาออกมารายงานว่าการเปิดใช้งานแบรนด์ยอดนิยมของ Bulgari เนี่ยมี อี เอ็ม วี สูงถึง สามสิบหกจุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐนั่นเองจ้า ซึ่งแน่นอนว่าการรายงานในครั้งนี้ต้องมีน้องลิซ่าของเราอยู่ใน list นี้ด้วยอย่างแน่นอน เพราะว่าน้องลิซ่าของเรานั้นทำให้รายได้ของ Bulgari สูงถึง สิบสองจุดสอง ล้าน อี เอ็ม วี นะจ๊ะ ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากที่สุดในกลุ่ม Brand Ambassador หรือ Global Brand Ambassador ด้วยกันนั่นเองจ้า ซึ่งจะเป็นยังไงแอดก็มาให้ดูกันแล้วนะจ๊ะ ก็จะมีน้องลิซ่าของเรา สิบสองจุดสอง ล้าน น้องเซนยาของเรา สิบจุดสอง ล้าน แม่แอนแฮทเวย์ ห้าจุดแปด แม่ปีอันกาโชปา ห้าจุดสี่ แล้วก็แม่ชมพู่อารยา หนึ่งจุดสาม นั่นเองนะจ๊ะ ต้องถือว่ามีคนไทย สอง คนใน list นี้ก็ปรบมือสิจ๊ะรออะไรคนเก่งทั้งคู่ <laughs> อะไรก็ว่าไป อะไรก็ว่าไปนะเนี่ยแค่เราฟังแค่นี้ก็ชื่นอกชื่นใจจะหยิบจับอะไรน้องลิซ่าของเราก็สามารถเพิ่มมูลค่าสร้างมูลค่าได้สม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นแบรนด์ไหนๆถ้าอยากได้ตัวน้องลิซ่าก็รีบๆนะจ๊ะตอนนี้ค่าตัวก็แพงไปประมาณนึงแล้ว ถ้าเกิดปล่อยให้ไปถึงปีหน้าที่น้องลิซ่าเนี่ยมีดวงว่าจะดังยิ่งกว่านี้ เป็นดาวจรัสฟ้าของโลกใบนี้กันแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะจ้างกันไม่ไหวเพราะว่าน้องลิซ่าของเรานั้นจ้างและคุ้มอย่างแน่นอนเลยนั่นเองนะครับอ่ะส่วนอันต่อมานะครับก็เป็นแฟนคลับทางบ้านนะครับที่เขามาลง TikTok ว่าสักชื่อน้องลิซ่าของเรานั้นไว้บนตัวกันแล้วหนึ่งนะบนแขนข้างซ้ายนะถ้าแอดมองไม่ผิดนะ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าไม่รักจริงนะจ๊ะไม่สักอย่างแน่นอนนะเพื่อนๆนะโอ้โห ถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้ก่อนอันนี้แอดก็เคยมีเอาคลิปที่คนเนี่ยสักรูปน้องลิซ่าเลยมาลงที่ตัวเหมือนกันนะจ๊ะรอบนี้ก็สักที่แขน รู้สึกว่าน้องลิซ่าจะสร้าง Impact ให้กับชีวิตของคนมากๆ อารมณ์แบบว่าขอแค่มีน้องลิซ่าบนตัวหรือว่าให้เห็นน้องลิซ่าก็ทำให้มีแรงจิตแรงใจในการทำงานเหมือนกับแอดตอนนี้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะส่วนอีกคลิปนึงเป็นคลิปปิดท้ายสุดน่ารักนะจ๊ะเมื่อมีทาง Twitter ที่ชื่อว่า howdydance dot com นะครับซึ่งทางช่องของเขาเท่าที่แอดไปสืบๆดูเนี่ยก็มีการทำมงทำมีมเกี่ยวกับ Happy Birthday อ่า Christmas นู่นนี่นั่นนะครับในการแสดงความยินดีรื่นเริงอะไรต่างๆเนี่ยลงในช่องของเขาผ่านการที่เขาคัดเลือกคนดังทั่วโลกเนี่ยมาทำเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับพูดไปอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะจ๊ะไปฟังเขาสักนิดนึงว่าเขาเนี่ยมีการพูดถึงน้องลิซ่ายังไงกันบ้างหลังจากนั้นก็เต้นเพลงลาลิซ่ากันต่อทั้งเพลงนะจ๊ะเอาไปฟังกันนิดนึงเนาะ
Merry Christmas, Risa, the greatest of all time.
ก่อนนี้ละจ้าประมาณนี้นะจ๊ะแต่สิ่งที่แอดเนี่ยรู้สึกไม่พอใจอย่างมากเลยก็คือมาจุ๊บน้องลิซ่าของเราขนาดนี้ได้ยังไงจ๊ะน้องเป็นผู้หญิงนะเออมีความแบบเคืองๆนิดนึงมีความห่วงอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรด้วยความรักอันเต็มเปี่ยมของเขาที่แสดงให้เราเห็นนั้นก็ทำให้รู้สึกว่าอ่ะมีคนรักน้องลิซ่าเพิ่มอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นอะไรไปใช่ไหมยิ่งมีคนรักมากยิ่งขึ้นก็ยิ่งดีกว่ามีคนเกลียดนะจ๊ะเอออ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาฝากความเคลื่อนไหวอัปเดตกันประมาณนี้มีอะไรเพิ่มเติมจะมาฝากกันในคลิปหน้าอย่างแน่นอนเลยแหละครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า